ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งและอริยผลบุคคลสี่
ว่าโดยภูมิเกิดได้ในยี่สิบหกภูมิคือ
กามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญาสัตตภูมิและอรูปภูมิสี่ว่าโดยองค์ธรรมปรมัตถ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังได้แก่ติเหตุกะภวังคจิตสิบสามคือ กามติเหตุกะภวังคจิตห้า โอ้ขออภัยค่ะ ทำไม กามติเหตุกะภวังคจิตสี่และมหคตะภวังคจิตเก้าแล้วแต่บุคคลและภูมิส่วนวิถีจิตเหล่านั้นได้แก่มโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่มหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่มหาคตากุศลจิตเก้าและมหาคตากริยาจิตเก้าว่าโดยอารมณ์ภวังค์แรกและภวังค์หลังที่เป็นติเหตุกะกามะภวังคจิตสี่มีอารมณ์หกที่เรียกว่ากัมมะอารมณ์กัมมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ที่ได้รับมาจากฉัตทวาริกมรณาสันนาชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ที่เป็นรูปภวังคจิตห้ามีบัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยกรรมฐานยี่สิบหกคือกสิณบัญญัติสิบอสุภบัญญัติสิบโกฏฐาสะบัญญัติหนึ่งอานาปานะบัญญัติหนึ่งหรือสัตวะบัญญัติสี่ที่ได้รับมาจากมโนทวาริกมรณาสันนาชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ส่วนที่เป็นอรูปภวังคจิตสี่มีบัญญัติหรือมหคตกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยอรูปกรรมฐานสี่คือกสินุคาติมากาสะบัญญัติอากาสานัญจายตนะฌานนัตถิภาวะบัญญัติหรืออากินจัญญายตนะฌานที่ได้รับมาจากมโนทวาริกามรณาสันนาชวนะ ในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์สำหรับวิถีจิตทั้งหมดที่อยู่ในวิถีนี้ถ้ามโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่มหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ดวงใดดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าปริกรรมอุปจาระอนุโลมโคตรภูและอัปปนาชวนะคือรูปาวจระกุศลจิตห้ารูปาวจระกริยาจิตห้าอากาสานัญจายตนะกุศลจิตหนึ่งกริยาจิตหนึ่งอากินจัญญายตนะกุศลจิตหนึ่งกิริยาจิตหนึ่งมีปฏิภาคนิมิตของ กรรมฐานยี่สิบแปดคือ บัญญัติสิบอสุภบัญญัติสิบโกฏฐาสะบัญญัติหนึ่งอานาปานะบัญญัติหนึ่งสัตวะบัญญัติสี่หรือกสินุคาติมากาสะบัญญัติหนึ่งนัตถิภาวะบัญญัติหนึ่งเป็นอารมณ์ถ้ามโนทวาราวชนะจิตหนึ่งมหากุศลญาณสัมปยุตอุเบกขาสองมหากริยาญาณสัมปยุตอุเบกขาสองดวงใดดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าปริกรรมอุปจาระอนุโลมโคตรภูและอัปปนาชวนะคือวิญญาณัญจายตนะกุศลจิตหนึ่งกริยาจิตหนึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะกุศลจิตหนึ่งกิริยาจิตหนึ่งมีมหาคตาปฏิภาคนิมิตของอรูปกรรมฐานสองคือ อากาสานัญจายตนะฌานหนึ่งอากินจัญญายตนะฌานหนึ่งเป็นอารมณ์ว่าโดยวัตถุภวังค์แรกภวังค์หลังและวิถีจิตทั้งหมดถ้าเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดและรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญาสัตตภูมิก็อาศัยหัตถยวัตถุเกิดแต่ถ้าเกิดในอรูปภูมิสี่ก็ไม่ต้องอาศัยหัตถยวัตถุเกิด ส่วนวิธีที่สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดเมื่อว่าโดยวัตถุก็พึงทราบ เช่นเดียวกัน สาธุ ทนทั้งคนให้คนรับ
อ่านแค่นี้คอแห้งแล้วคนไอ้คนรับอ่ะคนคนให้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
จะบอกว่าตรงนี้ค่ะ ข้างล่างอะค่ะ เดี๋ยวถ้าพอมีเวลาก็ไปอ่านทำความเข้าใจเอานะคะตัวหนังสือเล็กๆกันนะ
ค่ะ
ในหลักสูตรหน้า หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า นี้นะคะ